นี่ก็จะแวะร้านกาแฟนะครับ TST กาแฟ ชุมพร นี่มีอะไรไหมครับ ทางนู้นครับ ไปซื้อน้ำ ครับอยู่ข้างนอกลูกเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อน ไปสั่งน้ำก่อนไปสั่งน้ำก่อนอยู่ข้างใน ไปอยู่ด้านในมา อยู่ด้านในครับ เจอน้ำอะไรครับ เดี๋ยวแม่สั่งน้ำก่อน
ไหนก็ค่ะ ขอบได้ค่ะ
โอ้ ไปดูปลากันนะคะ
อยากไปทางนั้นน่ะ
ไหนขอดูปลาหน่อยปลาตัวใหญ่หรือเปล่า มีปลาไม่ว่ายมาปลายังไม่ว่ายมา
เราอยากไปงู
โอ้ปลาตัวใหญ่มาก ปลาตัวใหญ่มากเดี๋ยวไปดูปลาสิ ปลาตัวใหญ่มากมาก เตอร์กินอะไรครับ
อะไรครับเรียกว่าอะไรครับ
เตอร์ซื้ออะไรมากินเนี่ย
จะลง
มากระดอง
แบบนี้ดีกว่านะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เอาครับ
โอ้มีสีอะไรบ้าง getter
ม่วง
ม่วง
ให้พอชิ้นหนึ่งสีอะไร ขอบคุณครับ รู้จักยังไงครับ
โอเค bye bye เจอกันคลิปหน้า มียีราฟด้วยครับ นี่คือยีราฟหรือเปล่าครับ ใช่หรือเปล่านะ มันคือยีราฟหรือเปล่านะ เหรอเอาไปต่อ ไปตัวต่อไป
ไงล่ะ
เอ้าจริงๆด้วย แล้วตัวนั้นคืออะไรอ่ะ หมาเหรอ ตัวอะไรนะ
หมานี่
ตัวอะไรนะ อันนี้ยีราฟครับ ไป ต่อไป
รับเด็ก
ต่อด้วย ตัวอะไร ไปต่อ
ยีราฟเด็ก
ไปต่อเลยครับ
แมงมุม
ต่อด้วยตัวอะไรครับ ไป เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยครับทุกคน หมาลาเหรอครับ ลา ลาหรือเปล่า อันนี้อะไร ตัวนี้อะไร แรด ไม่ใช่แรด นี่ฮิปโป ฮิปโป
อยากไปขี่ด้วย
เอาเลยครับ เอาไปนั่งเลยครับ ขี่ตัวไหนบ้างครับ จะไปนั่งตัวไหนบ้างครับ
ไปห้องพักก่อน
น้องเอจะไปห้องพักแล้วเหรอครับ โอเค
ได้
บอกเพื่อนๆก่อนครับ ไปห้องพักก่อนนะครับ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
โอเคครับ